สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันนะคะ นี่น้ำพริกที่เราเตรียมไว้ นี่เป็นดอกงิ้วที่เราแช่น้ำ นี่ก็เลือด วันนี้ได้เลือดแค่นี้นะคะ แล้วก็ผักมะเขือเทศ และที่ขาดไม่ได้นี่คือเรากำลังต้ม ต้มก่อนนะ จะได้เปื่อยง่ายนี่เรามาผัดน้ำพริกกันนะคะ ผัดน้ำพริก ผัดน้ำพริกให้แตกมันเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่เราก็ใส่ นี่เราก็ใส่น้ำต้มลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ต้มกับ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ เป็นซี่โครงหรือเป็นขาไก่น่องไก่ แล้วเราก็ใส่ดอกงิ้วลงไปใส่ดอกงิ้ว ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ ใส่ลงไปนะ รอเดือดเนาะเต็มหม้อพอดี ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว รอเดือดเนาะนี่ น่าทานไหมคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว รอเดือดเนาะ รอเดือดแล้วเราก็ใส่ผักปรุงรสอย่างอื่นเรียบร้อยไปละเน้นๆเลยนะคะ ใส่ผักลงไป หอม ใส่ต้นหอมลงไป นี่นะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว บ้านสาวเมืองสิงห์ เสร็จเรียบร้อยมาทานด้วยกันนะคะ